Believe the time is ours forever.
เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวเกมเซิร์ฟเวอร์ mu ประจำสัปดาห์นะครับผมซึ่งวันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ mu origin ขุนศึกนะครับกับการเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ของเขานะครับใน S ที่หกนะครับเปิดวันที่ ห้า เดือนกรกฎาคมนี้นะฮะช่วงเวลา ห้าโมงเย็นนะครับพร้อมด้วยกิจกรรมต้อนรับเปิดเซิร์ฟเวอร์แชร์นะครับแจกปีกอัปเกรดใหม่นะครับเขามีคลิปโค้ดให้ผมรีวิวด้วยนะครับทุกคนนี้คือของจะแจกฟรีพร้อมด้วยเพชร หนึ่งพัน เอ็ม นะครับเคยรีวิวแล้วหลายรอบนะครับถ้าจำไม่ผิดเซิร์ฟนี้เป็นแนวจัดแจกหนักนะครับพลังเนี่ยเวอร์วังอลังการนะ <laughs> น่าจะใช่เซิร์ฟนี้แหละทุกคนโค้ดจะแจกฟรีนะครับเขาจัดเตรียมมาให้ผมแล้วอันนี้เป็นโค้ดนะสำหรับคนที่เข้ามาแชร์ร่วมสนุกนะครับเด้งเข้ามาในตัวมีเพชร หนึ่งพัน เอ็ม นะครับฟรีนะฮะอันนี้คือกิจกรรมแชร์นะครับแล้วก็อะไรเนี่ยปีกเหรอ ปีกแฟชั่นโอ้โหปีกอะไรเนี่ยเหมือนอะไรนะแบ็กแมนปะ <laughs> ปีกค้างคาวดำนะทุกคนจะแจกมาฟรีด้วยนะครับส่วนของแจกฟรีมีอะไรบ้างเซิร์ฟนี้เดี๋ยวเรามาลุยไปพร้อมๆกันเลยนะครับไปฮะทุกคนครับของจะแจกฟรีครั้งแรกเซิร์ฟนี้เด้งเข้ามาในตัวนะครับทุกคนมีอะไรบ้างเอ่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเท่าที่เจอนะเดี๋ยวดูเพชรเด้งก่อนเพชรเด้งเซิร์ฟนี้หนึ่งนาทีได้รับสองแสนนะครับทุกคนโอ้โหมาแล้วเพชรสองแสนนี่มาแล้วนะตรีมนี้เนี่ยแจกหนักพลังเวอร์วังแน่ๆนะครับส่วนรอยเท้านี่ก็ แจกบวกสิบเลยนะครับให้เราฟรีนะฮะมีรอยเท้าแจกฟรีมีชุดแฟชั่นแจกฟรีนะครับบวกสิบให้เราใช่ไหมเอ่ยใช่ครับผมนี่บวกสิบให้เราเลยนะครับกล่องอุปกรณ์เริ่มต้นนะครับแจกมาขั้นสิบสามครับทุกคนผมจะเปิดเป็นอาชีพนักดาบแล้วกันเนาะเพราะว่าเป็นอาชีพที่ผมเอามารีวิวนะครับนี่เป็นอุปกรณ์พวกนี้ครับไม่ได้ตีบวกให้นะเป็นออฟสองนะครับมีประมาณนี้เลยส่วนอุปกรณ์เริ่มต้นจะแจกฟรีปีกแฟชั่นก็แจกมาเยอะพอสมควรครับส่วนใหญ่เราก็เป็นปีกที่บวกสิบเลยนะครับแต่ปีกตัวเนี้ยน่าจะเป็นปีกใหม่นะไม่ได้ตีบวกสิบให้นะครับนี่ของแฟชั่นจัดเต็มคาราเบลนะส่วนพูดครับพูดในเซิร์ฟเวอร์นี้แจกมาออฟสองครับมีแร่เจาะธาตุความใส่ธาตุครับแล้วก็พลังอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่น นะฮะอือหือ โคตรโหดกระโดดยิงครับใส่เลยครับพลังเวอร์วังขนาดนี้รออะไรฮะใส่เข้าไปครับเอ๊ะทำไมพลังไม่เด้งขึ้นมาเดี๋ยวผมกดใช้งานเหรียญข้าม quest ดีกว่าเซิร์ฟนี้มีเหรียญข้าม quest ให้เราด้วยนะครับกินมุกข้ามประสบการณ์แจกมาแปดสิบนะฮะมีปีกให้เราสิบสองจะแจกมาฟรีด้วยนะครับผลไม้ห้าสิบลูกหนึ่งลูกห้าร้อยแต้ม status ถาวรนะครับนอกเหนือจากนั้นแจกอุปกรณ์สัตว์ขี่ขั้นยี่สิบออฟสองไม่ได้ตีบวกให้นะครับแล้วสัตว์ขี่ล่ะ อันนี้อะไรเนี่ย แฟชั่นเหรอ แฟชั่นสัตว์ขี่นะครับ แจกมานะทุกคน อันนี้กล่องอะไรเอ่ย สัตว์ขี่ อ๋อ นี่ไงมาแล้วสัตว์ขี่ พลังเริ่มเด้งแล้วทุกคน สัตว์ขี่แจกมาแร่แร่แปรธาตุ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้เป็นตัวพิเศษนะ ออฟเขียวแม็กเลยนะครับ พลัง หกหมื่นแปดพัน ครับ สัตว์ขี่ก็แจกโหดขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห ใส่ไปหนึ่งตัวพลังขึ้นมา สามแสน นะครับ โอ้โห โหดโหดกระโดดยิงนะทุกคน ใส่สัตว์ขี่ให้ครบ พูดให้ครบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพลังเซิร์ฟนี้ปั้นตัวคร่าวๆ จะได้รับพลังลบสักเท่าไหร่กันแน่นะครับ เดี๋ยวผมจะสวมใส่ปีกก่อนนะ แต่งตัวสวยหล่อเท่ไว้ก่อนนะครับทุกคน นี่ใส่ปีกตัวอัปเกรดใหม่เลยแล้วกันนะครับ โอ้โห โคตรเท่เลยนะ เดี๋ยว <laughs> ปีกเหมือนปีกแบ็คแมนเลยครับ นี่รอยดงรอยเท้านะ ชอบแบบไหนเนี่ยเลือกใช้ได้เลยนะครับ อุปกรณ์เนี่ยแจกเป็นพวกอาวุธทูตสวรรค์ด้วยนะครับ อันนี้กล่องอะไรอ่ะ เอ่อ อ๋อ เป็นกล่องอุปกรณ์เลื่อนขั้นอุปกรณ์สัตว์ขี่แล้วก็แลกในคานะครับ เดี๋ยว <laughs> เป็นไอเทม อาร์ วี ไอเทม อาร์ วี ก็มานะครับ โอเค ของจะแจกเริ่มต้นมีประมาณนี้คร่าวๆนะ ผมยังไม่ได้ใส่พวกผลไม้อุปกรณ์ เดี๋ยวลองเกิดใหม่ดูนะครับ เซิร์ฟนี้เกิดใหม่ได้ถึงคลาสอะไรทุกคน กินมุคาบประสบการณ์ไป แปดสิบ นะครับ เกิดใหม่ได้ถึงคลาสแปดนะครับ แสดงว่าอุปกรณ์เริ่มต้นเนี่ยเราสามารถใส่ได้เลยนะ ผลไม้แจกมา ห้าสิบ ลูกเนี่ย หนึ่งลูกก็ ห้าร้อย status นะครับ อ่า ใส่ได้จริงๆด้วยนะครับ รออะไรฮะ ใส่เลยครับ เราจะได้ดูพลังรบเราด้วยว่าเท่าไหร่นะฮะ เซิร์ฟนี้ พลังรบเริ่มต้นนะครับ ใส่อุปกรณ์แทบจะทั้งหมดนะ แต่ผมไม่ได้ใส่ของแฟชั่นทั้งหมดนะครับ ใส่อุปกรณ์ให้ครบเลยทุกคน หมวกเกราะรองเท้านะครับ พลังขึ้นมา สามล้านแล้วนะ <laughs> พลังได้ขึ้นมาเท่าไหร่ใช่ไหม สามล้านนะครับ โลไม่ใส่นะครับ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านใช่แล้วฮะ สามล้านนะ เริ่มต้นพลังลบน่าจะมีประมาณนี้ของจะแจกฟรีครั้งแรกในเซิร์ฟนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกิจกรรมในคากันดีกว่า ส่วนของแฟชั่นเซิร์ฟนี้ถามว่าอัปเกรดใหม่ไหมนะครับ ของแฟชั่นเซิร์ฟนี้ก็มีใหม่นะ เท่าที่ดูนะครับ แล้วก็การแต่งตัวสวยหล่อเท่แต่ละคนเนี่ยมีอัปเกรดใหม่นะเนี่ย พวกเนี้ยแต่ไม่ได้อาจจะไม่ได้ใหม่ อ๋อ อัปเกรดใหม่อยู่นะ นี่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  ดูชุดนะครับ ของอัปเกรดใหม่มีนะ เซิร์ฟนี้ อัปเกรดของใหม่นะครับ นี่ คือเหล่าตัวละครในเซิร์ฟเวอร์ อุ๊ย ชุดอะไร เฮ้ย ชุดอะไรอะ <laughs> เฮ้ย ชุดโคตรเท่ โอ้โห ตัวละครบัวบานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมกิจกรรมในคาดีกว่านะครับ ของแจกเริ่มต้นมีประมาณนี้ ของแจกในคายังสามารถรับเพิ่มเติมได้อีกนะครับ เป็นอะไรเนี่ย อะไรเอ่ย พวกช็อกโกแลตเหรอ ช็อกโกแลตไอศครีมนะฮะ น่ากินเชียวอันนี้เป็นอาวุธแฟชั่นแน่ๆเลย อาวุธแฟชั่นแจกมาในเทศกาลคานะครับทุกคน เป็นแบบนี้นะ โอ้โห แสงแสบตามากนะครับ เป็นอาวุธน้ำแข็งนะทุกคน โคตรเฟี้ยวเลยนะครับ ส่วนรายละเอียดกิจกรรมในคาล็อกอินรับของนะครับ ช่องต่อมาได้รับเป็นพวกกล่องต่างๆนะครับ กับปีกแฟชั่นนะ ราชาเติมเงินได้รับของ rare ในเซิร์ฟเวอร์นะครับ อันนี้คืออะไรอ่ะ ของแรกแน่ๆเลยมาแนวนี้นะครับ มีชุดด้วย มีปีกแฟร์ด้วยนะครับ ของแลกเยอะมากนะ โอ้โห เดี๋ยว ราชานี่แจกของขนาดนี้เลยเหรอ ปีกสามแถบเลยนะครับ สามชนิดเลยนะ หนึ่งพันปีกเดี๋ยว เฮ้ย เวอร์วังไปไหนเนี่ย หนึ่งพันปีกเลยเหรอ โอ้โห ปีกเจ็ดสิบ ปีกร้อยห้าสิบ อัญมณีเกิดใหม่นะครับ ราชาสายฟรีได้รับเป็นเพชร หนึ่งพันหนึ่งร้อย เอ็ม นะฮะ เป็นพูด เป็นสัตว์ขี่นะครับ ของแรกต่างๆนะฮะ โอ้โห เติมเงินครั้งเดียว อะไรเนี่ย เติมเงินครั้งเดียวไม่มีนะ แต่ข้างล่างมีอุปกรณ์สัตว์ขี่นะครับ สาม เฮ้ย สามอย่างเลยเหรอ อ๋อ แต่ออฟแตกต่างกันนะทุกคน แสดงว่าอุปกรณ์สัตว์ขี่ไม่เหมือนกันนะครับ สามอย่างนี้เดินสายแตกต่างกันนะ เติมเงินรายวันนะครับ ได้รับเป็น โอ้โห อะไรบ้างเนี่ย มีเพชรของแลกปีกแฟร์กล่องต่างๆ ส่วนใหญ่แล้วของแลกเลย โอ้โห แล้วเยอะมาก เฮ้ย <laughs> มีอาวุธด้วยนะครับ ขั้น สามสิบ ออฟห้านะฮะ มีโล่ด้วย โอ้โห ออฟกี่ออฟเนี่ย แปด ออฟนะครับ ของแรกของเกิดใหม่ เติมรายวันนะฮะ ได้รับเยอะมากนะครับ เติมเงินสะสมก็เป็นปีกนะครับ มีเครื่องประดับ แล้วก็มียันด้วย ยันอะไร บวกสิบสามได้ละแปดสิบนะครับ อือหือ ออฟห้า บัฟเยอะมากครับ ยันตัวนี้อย่างโกงฮะ อันนี้เป็นบัตรรายเดือน มีเพชร มีกล่องเซ็ต เซ็ตห้าสิบทูนะครับ มีปีก มีเพชรอีกด้วย มีของเกิดใหม่ มีอาวุธอีกนะครับ ขั้นห้าสิบ ออฟห้า อะไรเนี่ย ของแรกเต็มไปหมดเลย อู้ เติมเงินเขาได้เยอะมากเลยทุกคนดู เนี่ย โอ้โห เยอะมาก เติมเงินสะสมวันนะครับ มียันด้วย ยันตัวนี้บวกสิบสองนะฮะ คือเซิร์ฟแนวเวอร์วังอ่ะ มันก็ของน่าจะแนวแนวนี้แหละทุกคน ของจะเวอร์เวอร์ยันโหดๆนะครับ อุปกรณ์เยอะแยะมากมายนะ อันนี้อะไร พวกของแลกนะครับ แลกสัตว์ขี่โหดนะครับ โอ้โห สัตว์ขี่โหดกระโดดยิงนะ มาเป็นกล่องเซตเลย แล้วอันนี้คืออะไร สัตว์ขี่โหดเกินปุยมุ้ยนะครับ สัตว์ขี่ สองพันยี่สิบสาม อัปเกรดใหม่เหรอ อ๋อ สัตว์ขี่นี่มีสี่แถบเลยนะ แล้วพูดล่ะครับทุกคน เซิร์ฟนี้นี่ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ขี่พูดเนี่ย <laughs> เยอะมากเลย ของโคตรเยอะเลยนะครับ อันนี้เป็นพูด อ๋อ ตัวอัปเกรดใหม่นะครับ ไม่ล่าสุดนะ ตัวนี้เป็นอัปเกรดใหม่นะครับ นักฆ่าพลังเวทนะครับทุกคน ยันป้องกันตัว อืม มีขั้นหนึ่งร้อยบวกนะครับ ตามแนวเซิร์ฟเวอร์นะ นี่ ขั้นหนึ่งร้อยบวกนะครับ มีสายฟรี สายฟรีก็ตีบวกให้นะ ไล่ล่าให้ด้วยนะครับ โอ้โห จะโหดไปไหนเนี่ย โหดเกิน <laughs> เดี๋ยว อันนี้คือยันสายฟรีนะทุกคน บวกเจ็ดไล่ล่าเจ็ดสิบเอ็ดนะ ไล่ล่าให้ด้วยนะครับ นี่ฮะ จัดเต็มคาราเบล โหดแค่ไหนคิดดูแล้วกันนะครับ เซิร์ฟนี้นะ พลังยันก็หลักล้านอยู่แล้วนะครับ ส่วนยัน วี ไอ พี นะครับ ไม่ได้ตีบวกให้หรอ อ๋อ ตีบวกให้เป็นบวกสิบนะครับ อ๋อ ยันก็ตีบวกให้แต่ว่าไล่ล่าสุดนะครับ โห มีบวกยี่สิบไล่ล่าแปดสิบเลยนะ โอ้โห ยันบัฟขนาดนี้เชียวนะ ของแฟชั่นแรกครับ นี่พวกช็อกโกแลตเอามาแลกของแฟชั่นได้นะครับ แล้วก็ชุดแฟชั่นแรกเขาแจกมาให้เราด้วยประมาณ หนึ่งพัน นะครับ เราก็แลกได้แบบสบายเลยอะ หนักไม่หนักก็ผมว่าแจกหนักนะถ้าขนาดเนี้ย แจกแบบโอ้โหอะไรเนี่ยแลกปีก โอ้โห ปีกแลกเยอะขนาดนี้เชียว มีฟาร์มมีเติมนะครับ มีชุด โอ้โห เดี๋ยวชุดหายากมาครับผม ชุดฟาร์ม ย่อยขยะ แลกฉายานะครับ โอ้โห แลกของอัปเกรด แลกพวกรอยเท้า แลกเครื่องประดับนะครับ แลกพวกแฟชั่นสัตว์ขี่นะฮะ แล้วก็ข้างล่างใช้จ่ายสะสมเทศกาลเท่าตัว อ๋อหมดแล้วนะครับ กิจกรรมของเขาเนี่ยค่อนข้างเยอะของแฟชั่นเนี่ยเยอะมากนะครับ มีฟาร์มมีเติมบ้างสลับกันไปนะ โอ้โห กิจกรรมนี่น่าจะ สิบยี่สิบ รายการได้นะครับ ในกิจกรรมคานะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ไอสัตว์ขี่เนี่ยเยอะมากครับ สัตว์ขี่มีหลายเซต พูดมีหลายเซตให้เลือกใช้งานนะครับ ก็ประมาณนี้รายละเอียดในเซิร์ฟเวอร์ mu origin ขุนศึกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของแจกกิจกรรมในคาต่างๆนะครับ กงล้อ น่าจะไม่ได้มีอะไรนะ มีประมาณนี้ ก็ถามว่าไม่มีอะไรมันก็มีอยู่นะ มีพวกของแฟชั่นเยอะมากเลยครับเนี่ย รอยเท้า ผลไม้อะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนร้านค้า ก็จิปาถะนะครับทุกคน ขายทั่วไปอัปเกรดตัวละครครับ สังเคราะห์ไม่มีนะครับ อย่างอื่นมีอะไรอีกหรือเปล่านะ น่าจะไม่มีแล้วนะครับ พลังลบ แนวเวอร์วังพลังลบมันต้องเท่าไหร่ล่ะ ตัวนี้อันดับหนึ่ง ห้าร้อยล้านนะครับ ก็เวอร์วังอลังการงานสร้างนะ ห้าร้อยล้านนะครับ ปั้นยังไงให้ถึง ห้าร้อย ล้านนะครับ ส่วนของ drop monster นะครับ ของ drop oh my goodness ทำอะไรกันตรงนี้เนี่ย มีคนด้วย หน้าเมืองนะครับ อือหือ เดินไปกินรากมะม่วงเฉย เดี๋ยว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 ทำอะไรกันเนี่ย โอ้โห เดี๋ยว โอ้โห เขากำลังซัดกันนัวเลยนะครับทุกคน อือหือ ไม่ไหว ตรงนี้ กำลังซัดกันนัว อือหือ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ผมไปแล้วไม่ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วก็ทำอะไรกันนะครับ น่าจะ พี วี พี กันนะครับ เดี๋ยวเรามาตี monster ตรงนี้ดีกว่า โอ้โหกำลังซัดกันนัวเลยหน้าสะพานนะครับแม่ เดี๋ยวผมย้ายมา ของ drop monster ผมว่าเซิร์ฟแนวนี้นะ น่าจะ ในมีบอสด้วยนะครับ เดี๋ยวนะ เราจะไปไหนก็ลำบากแล้วทุกคน แต่สิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตอะเซิร์ฟเนี่ยไม่มียันนะ ใช่ไหม ไม่มียันแจกให้เลยนะครับ อืม จริงๆ ไม่มียันให้แต่พวกพูดอะไรต่างๆแจกหมดนะ ยันไม่มีนะครับ แสดงว่ายันต้องไปแลกเอา โอ้โห บอสเต็มเลยนะครับ แล้ว เราจะไปทางไหนดี ตามแนวเซิร์ฟเวอร์ครับ ตามที่ผมรีวิวนะ ไม่ว่าจะเป็นของแจกบอส กิจกรรมแรกของแฟชั่น สายฟาร์ม สายฟรี ของอัปเกรด แนวเซิร์ฟนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้ส่วนรวมๆนะเซิร์ฟนี้ ถ้าจะ balance เนี่ย ถ้าเซิร์ฟจัดมาอย่างเงี้ยแล้วเนี่ย ผมว่า ของ drop นะ มันต้องเยอะนะครับเนี่ย อย่างอย่างบอสอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลยนะครับ ของ drop น่าจะเยอะนะครับ ถ้าตามแนวเซิร์ฟนะ เดี๋ยวผมลองเก็บดูใช่ หนึ่งชิ้นเนี่ยประมาณห้าสิบอะ drop หนึ่งครั้งเนี่ยได้ห้าสิบชิ้นนะครับผม เยอะมากนะครับ ถ้าเราฟาร์มเนี่ยก็ พูดกันถึงหลักหมื่นอะหลักแสนอะไรเงี้ยเอาไปแลกได้อะไรประมาณนั้นนะครับผมน่าจะประมาณนี้รายละเอียดทั้งหมดใน mu Origin ขุนศึกนะครับผมกับการเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ของเขานะฮะใครที่ชื่นชอบถูกใจในลูกเล่นแนวเซิร์ฟประมาณนี้จัดได้เลยนะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดข้างล่างคลิปวิดีโอนะฮะส่วนท้ายคลิปนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปรีวิวใน channel ผมด้วย มีคลิปเซิร์ฟเวอร์เกมอะไรเปิดใหม่นะครับ จะมารีวิวคุณผู้ชมได้ test ได้เล่นกันอยู่แบบนี้เรื่อยๆนั่นเอง คลิปนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเราเจอกันคลิป รีวิวเกมคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ